ค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ จะไปไหนกัน
จะไปซื้อน้ำนะฮะ
ซื้อน้ำป้า
ใครเลี้ยง
ผู้ใหญ่ใจดี
แตน ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีค่ะบอกว่า
ป้าแตน
ผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าสงสารสวเดินหางัวเมื่อเช้าแล้วก็เลยเลี้ยงน้ำ
อืม บอ
ตอนแรกจะเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารนี่แหละแต่ว่าเรากินกันแล้วนะฮะ
อืมใช่ จะเลี้ยงอาหารข้าว
กินกันแล้ว
ก็ไม่เป็นไรนะแล้ว
ตอนนี้เป็นมื้อบ่ายแล้ว
เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำกินแทน นะครับ
พอดีเราขายกล่องอะไรนะ
ขายของเก่า
ขายของเก่าได้
คือแบบกองพวกกองกระดาษพวกเศษขวดพวกขวดน้ำพลาสติกพวกอะไร
ครับ
นั่นแหละ
ต่างๆ นั่นแหละ
เราก็เลยจะไปซื้อค่ะป้า
ครับ เดี๋ยวก่อน ที่จะไปถึงร้านน้ำนะฮะ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ย่าชิก่อนสักแป๊บหนึ่งนะว่าเหตุการณ์วินาทีที่
เจอ
ไปเจอวัวเนี่ย มันเป็นยังไง
บุญเรือบุญรอด
เอาจุดที่ในสวนปาล์มเลยดีกว่าอ่ะ
ในแรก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 ๆอ่ะพูดแต่แรกๆเลย
ครับ
พอดีย่าเดินลงมาก็ไลฟ์สดไม่ถึง30 นาทีไลฟ์สดรอประดาที่ร้านกาแฟ
อืม
แล้วก็ประดาก็ลงมาย่าก็เลยบอกประดาไปเราไปหาเพราะว่าเราน่ะสองคนเราต้องออกหน้าก่อน
อื
อืม
เพราะว่าเราเป็นคนที่เลี้ยงงัว
ม อืม
เพื่อนๆก็เขาก็ดูให้อยู่แต่ว่าเขาก็อันนี้แต่เราสองคนตัวหลักใช่
ตัวหลักคือแม่ดากับป้ากับย่าชิ
ใช่ใช่
หลักนั่นคือย่ากับเจ้า เจ้าต้องไปหาเราต้องไปหาวันนี้ต้องเดินถ้าไม่เจองัวเราไม่กลับ
อืม
ป้าดาก็เลยบอกว่าโอเคป้าดาก็บอกว่าเมื่อคืนเขาก็นอนไม่หลับเหมือนกัน
อืม
ครับ
เขาคิดถึง ย่าก็เลยบอกว่าพ่อก็ไม่หลับพ่อไม่มีกระจิตกระใจจะทำคลิปป้าดาไปว่าจะไปทำคลิปกับแอนหาเห็ดค่อยบอกว่าไม่ต้องไปทำมานี่
อืม
ไปหางัวค่อยบอกว่าอย่างนี้แหละ
ไปหา
ครับ
เออ
อืม
แล้วก็เดินก็ไปขี่สกูตเตอร์เข้าไปในสวน แรกๆน่ะก็จะเป็นสวนไม้ยูคา
สวนยูคาก่อน
หายูคานี่ก็คือทั้งหมดสวนยูคาก็ไม่เจอ
อืม
แล้วก็
แล้วก็เข้าไปป่าอ้อย
ป่าอ้อย
ป่าอ้อยก็หาก็ไม่เจอ
ครับ แล้วก็
แล้วก็มาที่สวนยางสวนยางก็ไม่เจอ
สวนยาง ของลุงตัวใหญ่ๆ
ใช่แล้วก็มาสวนยางใหญ่อีกวันนี้แล้วก็เลยป้าดาก็เลยบอกว่าย่าย่ามาดูสินี้สิมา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 
อ่า อ่า
เขาบอกว่าป้าดาอ่อนใจแล้วเพราะว่าสามที่แล้วมันไม่เจออะไรเลยไปเรากลับป้าดาบอกว่าอย่าเพิ่งกลับมาดูนี่หน่อยเขาก็เลยวิ่งไปดู
อืม ครับ
เดินไปดูแล้วก็เห็นรอยมันข้ามคลอง
อืม
เห็นขี้วัวไหมตอนนั้น
ยังไม่เห็นเห็นแต่รอยแต่ว่าเออใช่เลยใช่เลยป้าดาใช่ใช่แล้วเขาก็มีพลังขึ้น
ยังไม่เห็น อืม อืม
ก็เลยเดินข้ามคลองไปอีกสวนยางอีกคนหนึ่ง
ครับ
แล้วทีนี้ไปถึงสวนยางแล้ว รอยมันหาย
อืม
ไม่มีรอยก็เลยข้ามไปแต่ไม่เจอใครไม่มีชาวบ้านไม่มีอะไรแล้วก็
อืม
อ่ะเสียงเป็นเสียงป้าดาเราลงสวนปาล์มนี่
อืม
ไม่เจอก็ไม่เป็นไรเราไป
สุดแล้ว
ให้สุดไปให้สุด
คือสวนปาล์มเนี่ยเป็นจุดที่จะ
สุด
ไม่มีทางไป
ไปไหนแล้ว
หาที่อื่นได้แล้วนะฮะเพราะต่อไปมันจะเป็นคลองยาวใหญ่
ไม่มีแล้ว ใช่แล้วก็เข้าไปในสวนปาล์มเข้าไปประมาณครึ่งหนึ่งนี่แหละก็เลยเจอ
ครับ
อุจจาระมันเนาะเจอขี้มันนั่นแหละ
อ่า เจอขี้วัวนั่นแหละ
เจอขี้งัวนั่นแหละเราก็เลยประดาว่านี่ไงย่า
อืม
เออ
เห็นขี้งัวเห็นขี้งัว
อืม
อืม
เราก็เออดีใจมีพลังอีกเราก็ไปอีกค่ะไปอีก
อืม
ทีนี้ไปสักพักหนึ่งนะมันไปมันติดกับลำห้วย
อืม
มันคือเราข้ามไปไม่ได้แล้วเราก็เลยพูดกับป้าดาบอก
ครับ
ป้าดา เราไม่กลัวเหรอถ้าเขาฆ่าเราเนี่ยตายหมกคันนี่นะสองคนเท่าสองเท่าเรานะ
อืม ตายหมกค่ะนี่
เหมือนในหนัง
อืม
ถ้าเราเขาฆ่าเราเราไม่
ก็จะหาว่าเราบุกรุกใช่ไหม
อื
ใช่บุกรุกสวน
เออ
ม
เพราะสวนปาล์มเขาแบบ
ปาล์มเขานั่นนี่
ใหญ่มากคุณผู้ชมนะฮะเหมือนในหนัง
ได้ยินไหม
แล้ว
ได้ยินไหมที่ย่าบอกว่า
เหมือนในหนังเลย
สวนปาล์มน่ะย่าคิดทาง
อืม
อันที่อะไรนะภาคใต้เลยนะ
แล้วทีนี้พี่เสือก็ตามไปบอกทีนี้
อืม แล้วปาล์มเขากำลังออกลูก
ที่มันมีข่าว ใช่
สวย
อืม
ออกลูก
มากเป็นครั้งแรกที่เห็นปาล์มมันออกลูกแบบหูเต็มกอ
ออกลูกแล้วสวยมาก
เยอะไปหมดเลย
ใช่แล้วป้าดาอยากถ่ายคลิปก็ไม่ให้ถ่ายป้าดา
อืม
เออ
บอกว่าถ่ายเป็นหลักฐานไม่ให้ถ่ายเขาบอก
อ
กำลัง
ต้องเจอื
ม
เครียดใช่ไหมกำลังหน้าสิวหน้าขวาน
งัวก่อนเพราะว่าค่อยเครียดใช่ค่อยเครียดค่อยไม่
แล้วทีนี้
เออ
ให้ถ่ายอะไร
แล้วทีนี้วิธี
ทีนี้ค่อยก็เลย
อืม
พอดี
วินาทีที่
ชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยน้ำเที่ยงโทรหา
อืม
เพราะว่าป้าเจองูหรือยังเขาบอกว่ายังไม่เจอเลยตอนนี้ค่อยอยู่ในสวนปาล์มที่ลึกมากค่อยบอก
อืม อืมอ่า
สวนยาง สวนปาล์มที่กว้างมากเลยนี่ค่อยกลัวอยู่สองเท่านี่เขาก็บอกนี่
อ่า อ่า
เขาว่าโอ้เดี๋ยวก็เห็นป้าเดี๋ยวก็เห็นโอ้ยค่อยก็ยังไม่มีใครมาแจ้งผมเลยแกบอกว่าเนี่ยนะ
อืม อืม
ค่อยก็เลยบอกโอ้ขอบคุณนะผู้ใหญ่เด้อเขาก็ว่าเนี่ยนะผู้ใหญ่ก็บอกครับครับไม่เป็นไรป้า
ครับ อืม
ป้าดานั่ง เฮ้ยป้าดา
จังหวะนั่งลง
ชี้ ใช่นั่งลง
แล้ว แล้วจังหวะมันมองสายตาระดับพอดี
มองใช่มันพอดีมันเห็นป้าดานั่งลงเฮ้ยย่า
อืม
นั่นไง เฮ้ยบุญแล้วบุญแล้วแม่มาแล้วป้าดากระโดดนิ่งๆเลยนะแม่มาแล้วแม่
วินาทีดีใจ
อืม
มาแล้วลูกไม่เป็นไรลูก
อ่า
แล้วก็ว่าไหนป้าดาป้าดาไหนเขาก็นั่งดูนั่งดูอ๋อ
อืม
มันห่อมันอะไรนะมันติดกับเงาเมืองไม้นั่นแหละ
วินาทีดีใจ
อืม
แล้วไม่ได้อะไร
ป้าดาทีนี้
จะกระโดด
ติดจะกระโดดลงน้ำจะข้ามไปเขาบอกว่าหยุด
คือจะข้ามคลองไป
จะข้ามคลองไปเขาบอกว่า
โอ้ ย
ป้าดา
คลองนั้น มันกว้าง
ดีใจมาก
ลึกมากมันลึกมาก
ประมาณ น่าจะถ้าเราเดินจะไปตรงๆเนี่ยมันจะกว้างประมาณ10
แก
เมตรได้คุณผู้ชมนะฮะ
10 เมตรแต่น้ำนะไม่รู้
แต่ความลึกเราไม่รู้ว่าลึกเท่าไหร่
แก
มันลึกเท่า
นะครับ
ก็ดีใจอะเนาะ
ไหร่ ใช่แล้วก็บอกว่าป้า
อืม
อืม
ดาหยุดค่อยโทรหาป้าก่อนก็บอกงี้เขาก็เลยโทรหาป้า
อืม ครับ
ป้าก็เลยแจ้งลงในไลน์กลุ่มแล้วก็ให้คุณอนุวัฒน์ให้ใครประสานว่า
อืม
มาเอางัวให้หน่อยให้ชาวบ้านเขาพาเราไปเอาหน่อยเพราะมันข้ามคลองไปไม่ได้
อืม
มันไม่ใช่คลองนะเสือมันห้วย
เป็นห้วย
ใช่
เป็นลำห้วย
เป็นบึงเลยนะเป็น
เป็น
เป็น
ลำห้วย
ลำห้วย
บึง แล้วเราลงไปข้างล่างยิ่งกว้างขึ้นไปข้างบนยิ่งกว้างอ้าว
อื
อืม
ข้ามตรงไหนทีนี้เราก็เลยตัดสินใจก็นั่นแหละในกลุ่มป้าที่แจ้งลงในกลุ่มแล้วก็เพื่อนๆก็ออกมาเสือก็ออกมานั่นแหละ
ม อืม
เพื่อนๆก็ออกมามาช่วยกันนั่นแหละทีนี้ ค่อยรู้เลยว่าเสือกลัวเพราะว่าเสือโทรไลน์
อืม
ย่าอยู่ไหน
โทรตลอดเวลา
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้เสืออยู่ฝั่งนี้
เหรอ เออ
มันบรรยากาศมันแบบมันวังเวงนะคุณผู้ชมนะฮะมันเงียบมาก
อยู่ฝั่งนี้เสืออยู่ฝั่งนี้ตอนนี้เจองัวแล้วย่ากำลังเดินไปเอาก
อืมั
บน้าคนนี้น้าคนนี้เขาพาไปเอาเขาก็บอกนี้
อืม
พอดีมีเจอน้าอยู่ในสวนในสวนใกล้สวนปาล์มนั่นแหละป้าดาไปตามเขามาให้เขาช่วย
อืม อืม
เขาก็เลยมา
ครับ
ก็เลย รู้เลยว่าวินาทีนั้นเสือกลัวโทรหาย่าแล้วก็ไม่ปิดเลยนะเดินไปควักควัก
ไม่เชื่อ
ให้เสียงมันดัง
ควักควัก เออเสียงดังนั่นแหละ
ระหว่างเดินจากสวนปาล์มไปฝั่งกระโน้นอ่ะ
เออ เออใช่แล้วก็เสือ
แล้วทางเดินมันแคบมากเลยเนาะ
แคบมากเสือก็เลยบอกว่าย่า
ถ้าค่อยอยู่พี่เสือต้องลากค่อยไปแน่ๆเลย
ใช่ แล้วเสือ
ค่อยไม่อยู่
ทางเดินมันนิดเดียวเองนะแล้วแบบก็เลยงงว่าเอ๊ะวัวมันไปยังไง
ทางเดินมันนิดเดียวมาก
ข้ามคลองไปหรือจะเดินไปตามคันเล็กๆตรงนั้น
อืม ตอนที่ใช่ตอนที่ป้าดาขึ้นมาตามลุงคนที่อยู่ในเถียงนะค่อยอยู่คน
อืม
อืม
เดียว
อื
ค่อยเดินลงไป
ม
ฟ้าวัวไว้เหรอ
ด้านล่าง เฝ้างัวไว้
อ่า
ค่อยเดินลงไปข้างล่างก็ข้ามไม่ได้เดินไปข้างบนก็ข้ามไม่ได้ค่อยก็เดินประมาณสามรอบ
อืม อืม
เดินสามรอบป้าดายังไม่ลงไปเขาก็เอิ้นป้าดาป้าดาป้าดา
อืม
โทรศัพท์ก็มีทำไมไม่โทร เออความกลัว
โชคดีนะตรงนั้นอ่ะมันมีคลื่นเนาะ
ใช่
อืม
อืมมัน
โทรศัพท์มันมีอยู่ทำไมไม่โทรก็งึดค่อยอยู่ ต้องเรียกเอิ้นป้าดาครับสวนปาล์มเขานะเพื่อจะให้เขารู้ว่า
คิดอะไรไม่ออก อืม
เราอยู่ตรงนั้นเราไม่ใช่ขโมยเราไม่ใช่อะไรนี่แหละ
อ่า
ไม่อยากคิดถึงว่าโอ๊ยภาคใต้
ไป
ที่เป็นข่าวนะใช่ไหม
เออใช่
อืม
โอ้นั่นแหละยากกลัวตรงนั้นแหละ
ทีนี้ก็เลยเราก็เลยจะได้ไป ซื้อน้ำ
แล้วทีนี้ป้าก็เลยแบบโอ้สงสารสว
อืม
<laughs>
ที่นาเนาะเดินหางัวเดินหาตั้งแต่เมื่อวาน
คือเราหาตั้งแต่เมื่อวานนะ
เออหาแต่เมื่อว
เดินหาตั้งแต่เมื่อ
แต่ว่าตอนนั้น
าน
วาน
เราไม่ได้มีการพูดหรือว่า
ใช่
ใช
นำเสนอ่ผ่านคลิปหรือว่าในไลฟ์สดเลยนะครับ
ใช่ป้าก็เลยบอกว่า ไปพากันไปซื้อน้ำซื้ออะไรนึกว่ามีผู้ใหญ่ใจดีที่ไหนได้ผู้ใหญ่ใจดีนี่
ก็คือป้าเอ
คือป้านี่เองป้าบอกว่า ย่าป้าอยากให้ทุกคนได้กินน้ำอะไรกินน้ำกิน
กินน้ำกินข้าวเนี่ยแหละกินกับข้าวกินอะไร
ข้าวนี่แหละ เราก็เลย
กัน
มาที่บ้านม่วง
ครับ
อืม
เพื่อมาซื้อถ้ามีไอติมนี่ไงรถไอติม
โอ้ยมันไปถึงก็ละลายนะเนาะ
โอ้ยบอกให้เขาเข้าไปก็ได้
เออ โอ้เออแต่วันนั้นเห็นไม่ได้เลยนะ
เข้าไปในวัง เพราะว่าไม่เราทำคอกงัววันนี้นะจนค่ำแล้วนะ
บ่
มันไม่เสร็จง่ายนะปุ๊
บ่
ไอแอนรู้ไหมไอแอนบอกว่ายังไงเอ็ดมินแอนบอกว่างัวหายล้อมคอก
เออวัวหายแล้วพอ
อืม ถูกต้องประมาณนั้นแหละไม่เป็นไร
ถูกต้องประมาณนี้แหละ
ตามสุภาษิต
อืม
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำกัน
ค่อยบอกว่า โอ้ยค่อยข้างเดสผู้เฒ่าเลี้ยงโง่โค้โง่กับมีกุ้มบอกผู้ไทยเลย
ไปค่ะไปซื้อน้ำกัน
ค่ะไปค่ะ